เคลียร์กันไม่จบไปพบกันที่ศาล สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เคลียร์กันไม่จบพบกันที่ศาลอีกรายระหว่างเป้วิสูตรวัลลา ผู้จัดการของพระเอกช่องดังอย่างเข้มหัสวีร์ หลังจากที่เป้วิสูตรเห็นแววเด่นของเข้มเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเลยจับเซ็นสัญญายาว หวังดันให้เปรี้ยงแต่ว่าจะดังได้อย่างที่เห็นในวันนี้ เป้วิสูตรต้องเจียระไนขัดเกลาเข้มทุกอย่างนานระยะเวลา ห้า ปี ดูแลหมดทั้งเรื่องกินที่พักอาศัยเสื้อผ้าหน้าผมการศึกษา เรียนการแสดงเรียนร้องเพลง ฝึกพูดภาษาไทยให้ชัด เพราะเข้มเป็นหนุ่มอีสาน เตรียมความพร้อมด้านทักษะต่างๆ เพื่อให้จะเป็นดาวดัง รวมถึงให้แม่เข้มมาอยู่กับเข้มที่บ้านอีกด้วย ตลอดระยะเวลา สาม ปี เรียกว่าดูแลเข้มหมดทุกอย่าง ตั้งแต่หัวจดเท้า จนมาถึงระยะหลังๆช่วง สอง ปีนี้ปัญหาเริ่มเกิดโดยทางเป้วิสูตรพยายามจะเคลียร์ให้จบกว่าที่จะให้เข้มไปเคลียร์ที่ศาลในข้อหาผิดสัญญา โดยมีการไกล่เกลี่ยนอกรอบกันแล้วที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาได้มีการไกล่เกลี่ยเจรจาแต่ก็ไม่จบ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป้วิสูตรก่อนที่จะเป็นผู้จัดการให้เข้มก็ทำธุรกิจหลายๆอย่างรวมถึงทำร้านอาหารดังหลายที่ด้วย เรียกว่ารวยพอตัวไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่บอกว่าเสียดายความสัมพันธ์ที่สร้างกันมาในตลอดระยะเวลาแค่ สิบ ปีนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเรื่องราวจะลามโตหรือจะไกล่เกลี่ยกันได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องติดตามข่าวและเราจะนำข่าวมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม